สวัสดีค่ะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะในรายการอาจารย์สุทธิวัฒน์คำภานักธรรมชาติบำบัดค่ะวันนี้นอกสถานที่นิดนึงค่ะอาจารย์เห็นอาจารย์เคยพูดว่าอะไรนะคะ ช่วงโพเพเอ้ยไม่ใช่โพเพสิช่วงอะไรนะอาจารย์แดดร่มลมตกอ่ะบ่ายสาม ก็ที่บอกว่าอะไรเกี่ยวกับลูกดกลูกดกอะไรพวกเนี้ย เขาก็จะตั้งวงกินเหล้ากันช่วงนั้นหมายถึงว่าคนทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด ประมาณว่าสมัยก่อนอะที่อาจารย์เคยเล่าอยากให้อาจารย์เล่าแชร์ท่านผู้ฟังมั่ง
มัน อาจจะคนละวัยแล้วตอนนั้น
ค่ะ
ยังมีเรื่องเล่าเยอะ
ตอนนั้นมีเรื่องเล่าเยอะแล้วตอนนี้คะทำไมเรื่องเล่ามันเยอะกว่าเดิมเหรอคะอาจารย์
ตอนนี้ ไม่คือ วัยขนาดนี้มัน ก็ คุยกันเรื่องการออกกำลัง
<laughs> ให้คุยเรื่องการออกกำลังค่ะ พอดีวันนี้พาอาจารย์ออกมาออกกำลังแล้วอาจารย์ก็อยากจะทำคลิปถึงท่านผู้ฟังนะคะก็เราก็เลยคุยสัพเพเหระไปเรื่อยนะคะอาจารย์ ค่ะ <laughs> ค่ะอาจารย์ออกกำลังกายเนี่ย burn ไปกี่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะเขาจะเรียกว่าอะไรนะ burn กันไปได้ขนาดไหนนะคะเผาผลาญไปได้ขนาดนั้นเลยคะอาจารย์ เหงื่อออกเป็นปี๊บไหมคะ
ก็เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะเดินกี่รอบคะอาจารย์
ก็คง ไม่นับเป็นรอบอะ
<laughs> นับเป็นไงคะ
นับเป็นครึ่งรอบ
นับเป็นครึ่งรอบคือเท่าที่เราไหวใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
ค่ะ แล้วก็อาจารย์ก็จะมีท่าอะไรนะเช้าเช้าอาจารย์ก็จะทำท่านี้ใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์ลองกำมือสิคะ ค่ะกำมืออย่างนี้ค่ะอาจารย์แล้วอาจารย์ก็จะฝึกว่าไงคะหมู หมูค่ะค่ะแล้วก็กำไปหมึกค่ะหมึก
หมู หมึก
ค่ะแล้วก็กุ้งค่ะกุ้งค่ะ
กุ้ง
ค่ะแล้วก็ไก่ค่ะ
ไก่
ค่ะอุ้ยเก่งค่ะอาจารย์อ่ะหมูค่ะอาจารย์
หมู
ค่ะ หมึกค่ะ
หมึก
หมึกค่ะกุ้งค่ะกุ้ง
กุ้ง
กุ้งค่ะแล้วก็ไก่ค่ะ
ไก่
แล้วถ้าอาจารย์ทำเร็วๆอะคะหมูหมึกกุ้งไก่หมูหมึกกุ้งไก่จานขาทำเร็วๆได้ไหมคะ
ถ้าเร็วก็ไม่ทันแล้ว
ถ้าเร็วก็ไม่ทันแล้วค่ะได้แค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
เออ
ก็เป็นการเหมือนกับบริหาร
คือคนสูงอายุเนี่ยต้อง ใช้การเคลื่อนไหวที่ช้า
อ๋อต้องใช้การเคลื่อนไหวที่ช้าๆ
ๆครับ
ที่เขาบอกช้าๆได้พร้าเล่มงามเกี่ยวไหมคะอาจารย์
ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวนะคะ ค่ะค่ะก็คือต้องระมัดระวังในการที่จะออกกำลังกายการเดินใช่ไหมคะอาจารย์หรือว่าแม้กระทั่งท่ากายบริหาร
ยังต้องเป็นท่าที่เชื่องช้าเลย
อ๋อต้องเป็นท่าที่เชื่องช้าอยู่ตัวหนูเห็นอาจารย์ ท่าต่อยมวยของอาจารย์เนี่ยคนอื่นเขาจะ แต่อาจารย์สาธิตสักนิดได้ไหมคะอาจารย์อาจารย์ก็จะแบบ ไปด้านนี้ ช้านิดนึง ไม่ค่ะ เพราะว่าทางบ้านนี่เขาอยากได้ท่าบริหารร่างกายกับจากท่านนะคะ นอกจากท่าพระสังกัจจายแบกทองคำแล้วเนี่ย
อืม
ก็ยังอยากได้ท่าอื่นๆอีกค่ะอาจารย์
ก็ไม่รู้จะออกแบบท่าไหนได้ เพราะว่าท่าภาษาเข้าใจแบบทองคำเนี่ยเป็นท่าที่
ค่ะ
มาตรฐานที่สุดอะ
มาตรฐานที่สุดแล้วค่ะ
คือท่าภาษาเข้าใจแบบทองคำเป็นท่ามาตรฐานที่ควบคุมให้เชื่องช้า
อืม
ไม่ได้ทำแบบ ออกเร็วๆแบบพวกแอโรบิก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ แล้ววันนี้อาจารย์จะสาธิตไหม เดี๋ยวหนูจะไปถ่ายให้
สาธิต
ฮะ
ก็กลัว คนจะมาดู ไม่เคยเห็นหน้านะ
<laughs> ก็เลยไม่สาธิตนะคะ ก็แค่ว่า จริงๆลูกศิษย์ก็จะรู้แล้วค่ะว่าท่าเนี้ยต้องทำยังไง ที่อาจารย์ก็จะพูดนั้นทำตอนเช้า แต่นี่ตอนเย็นแล้วเนาะอาจารย์เนาะ แดดก็ใกล้ใกล้จะหมดละ
นี่มันไม่ใช่เย็นต้องใกล้ค่ำแล้ว
ค่ะ ใกล้ค่ำแล้ว แต่ว่าก็ยัง อากาศก็ยังดีอยู่นะคะอาจารย์ เสียงนกนกร้อง อย่างนี้ก็ถือว่ายังอากาศดีอยู่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ก็ยังดีอยู่นะคะ เนี่ยคนมาออกกำลังกายเยอะแยะเลย
มันก็เป็นช่วงแดดร่มลมตก
ค่ะ แดดร่มลมตกโอเค เดี๋ยวนี้เขาก็มาออกกำลังกายกัน อ่ะ อนุญาตค่ะอาจารย์ โอเค งั้นก็ วันนี้ก็ ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้ายังไง
ครับ
มาทำคลิปดีๆ <laughs> ให้กับท่านผู้ฟัง
เอา full option มากกว่านี้
ค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนกับทักทายกัน
ครับ
ชั่วคราวก่อนนะคะเอาวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ